สวัสดีครับทุกคนและก็ในวันนี้ผมจะมาตามหาสิ่งมีชีวิตอ่าประหลาดที่มีชื่อว่า Isonade นั่นเองใช่และที่ผมอัดคลิปนี้พอด้านหลังมาพอดีนะคือผมหามันมานานแหละแต่ว่า ผมตกไม่ได้ที่จริงวันนี้ผมจะได้ไปแล้วแหละแต่ว่ามันตกแล้วมันก็ขาดหลุดออกไปทำไมเออไม่เป็นไรช่างมันโอเคครับทุกคนมาอ่าเดี๋ยวไปที่ตกปลากันก่อนเลยอ่าไปที่ Isonade อ่า Isonade จะสามารถหาได้จากระบบที่มีแสงทางแล้วทุกคนใช่เนี่ยใช้ fish radar ดูไว้เดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะเอ่อ โอ้ยแล้วผมได้อะไรเนี่ยก้อนหินระดับ mythic อ่า โอเค fish radar ที่ผมใช้เทมเอ้ย เรือไปเลยละวิ่หมุนใต้น้ำจะตายอากาศจะหมดอากาศจะหมด help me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  ได้นั่งเรือตกปลาก็แหละอะไรเนี่ย โอเคทุกคนในวันนี้ผมก็จะตกปลายาวๆแล้วทุกคนใช่ ฟรี
หายตัว
ทุกคน Isonade หายต่อหน้าต่อตา อะไรเนี่ย เจอแล้ว มาแล้ว นี่เลย เจอแล้วบอ Isonade เอ้ยเรือเอ้ย ทำไมไม่แต่แล้วมาขัดขวางผมเนี่ยไม่ เรือได้โปรดอย่า คุณได้โปรดอย่าทำอย่างนี้ คนจะตามหา ปลาอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้คือปลาอะไรหมุน หมุนทีนึงคือเรือพังเลยใช่ไหม หมุนทีนึงคือเรือพังโอเคเดี๋ยวผมขอตกแป๊บนึงนะ หึอะไรอ่ะ ผมตกได้อะไรเอ่ย ผมตกได้อะไรเอ่ยเอ๊ะ ปกติขึ้นสี ฟ้าปะออกฟ้าฟ้า ผมคิดว่าได้จาก Enchant Relic ใช่ไหม ใช่ Enchant Relic แบบธรรมดาด้วย เหยียบ ตกต่อ หืมเดี๋ยวผมตกได้อะไรผมตกได้อะไรได้อะไรเดี๋ยว Isonade อีกแล้วอย่าขัด โอ้ยมันจะหนีทำไมเนี่ย ไม่ เฮ้ย เหนื่อยอ่ะ คือ ทำไมฉลามนะมัน Isonade มันคือตัวอะไรก่อน มันคือตัวอะไร <laughs> โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงมาด้านล่างแล้ว ไม่ใช่อะไร ผมเหนื่อย ตกและ Isonade ไปสองรอบแล้วไม่ขึ้น ผมจะไปหาวิธีฝึกตัวเองมา <laughs> ผมจะไปหาวิธีฝึกตัวเอง นี่พี่เห็นผมตกปลาไอ้ด้านบนไอ้บ่อน้ำบนพี่ไม่ไม่ได้อะเออเออ ไปตกเป็ดดีกว่า ไปตกเป็ดเนาะใช่ไหม เดี๋ยวนะมันขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปตกแล้วกัน เอ่ออุ้ยโอเค โอ้ยแหลกเกินทำไมมันแหลกอย่างนี้ไอ้ด้านล่างเนี่ย โอ้ยด้านล่างอะไรเนี่ย มีเป็ดเต็มบ่อเลยเลยไง โอเคครับทุกคน คือนะผมไม่ได้ Isonade อะผมเบื่อ ซึ่งถ้าเกิดผมได้ Isonade ผมจะกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งใช่ คือที่จริงวันเนี้ยผมกลับบ้านมาเนี่ย ผมตั้งใจหา Isonade เพื่อที่จะมาอัดให้ทุกคน แต่ผมไม่ได้ <laughs> ผมเดี๋ยวทุกคนรอดูเลย เดี๋ยวมันจะมีอันเดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมจะมาฝึกแน่นอน ฝึกตกโอ้ยครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้กันแล้วครับทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนครับ bye เดี๋ยวนะไอ green screen ผมมันยังไม่ทันจบเลยผมพูดเร็วไป <laughs> โอเคไปแล้วครับ bye